โลกฝันในม่านหมอก บทที่ 9 ความจริงณปัจจุบัน 3 ปีแล้ว นับตั้งแต่วันที่ฟ้าผ่ากลางใจ โรคที่คุณเป็นอยู่ คือจอประสาทตาเสื่อมแบบ RP ซึ่งปัจจุบันยังไม่มีวิธีรักษา อาการสูญเสียการมองเห็นจะเสื่อมไปเรื่อยๆ ซึ่งบอกไม่ได้ว่าช้าเร็วขนาดไหนจะมองไม่เห็นเลย คำพูดนี้ยังคงก้องอยู่ในหัวของฉันเสมอ 3 ปีที่ผ่านมา ทุกครั้งที่ตื่นและลืมตาขึ้นมา ฉันจะพบกับความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา อาการทางการมองเห็นที่แย่ลงเรื่อยๆ ทำให้ใจของฉันเป็นทุกข์อย่างแสนสาหัส จนไม่มีความหวังในการดำรงชีวิตอยู่ต่อไป แต่ในขณะเดียวกัน ความทุกข์อันแสนสาหัสนี้ ก็ทำให้ฉันเรียนรู้ที่จะปรับตัว และหาทางที่จะก้าวผ่านความทุกข์นั้น เพื่อที่จะดำรงชีวิตอยู่ต่อไปให้ได้เช่นกัน ความทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจทำให้ฉันมองเห็นคุณค่าในสิ่งที่มีอยู่ ฉันขอบคุณกับสิ่งต่างๆ ต้นไม้ ดอกไม้ ใบหญ้า อากาศ แสงสว่าง ความมืด ชีวิต และลมหายใจ ฉันขอบคุณกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะดี หรือแย่ แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้ว สิ่งนั้นมีคุณค่ากับฉันเสมอ ซึ่งทำให้ฉันมีความทุกข์น้อยลง มีรอยยิ้ม และมีความสุขเพิ่มขึ้น ความทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจทำให้ฉันเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอย่างมีสติ และอยู่กับความเป็นจริงในปัจจุบันให้มากที่สุด เมื่อก่อนฉันมักคร่ำครวญถึงอดีตที่เคยมองเห็น ก่นด่าโชคชะตาที่ต้องประสบกับโรคภัยอย่างนี้ และกังวลกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น กลัวเป็นภาระ กลัวไม่มีใครดูแล กลัวถูกทอดทิ้ง กลัวความผิดหวัง ซึ่งจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ฉันปรุงแต่งขึ้นมาเองทั้งสิ้น การมีชีวิตอยู่กับปัจจุบัน และทำหน้าที่ตรงนี้ เวลาตรงนี้ กับคนตรงนี้ให้ดีที่สุด ไม่ยึดติดกับอดีต ไม่คาดหวังกับอนาคต ความทุกข์ก็จะมีน้อยลงอย่างแน่นอน ความทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจ ทำให้ฉันเรียนรู้ที่จะยอมรับกับความเป็นจริงที่เกิดขึ้น และปล่อยวางมากขึ้น เมื่อก่อนฉันจะรู้สึกแย่ หงุดหงิดทุกครั้งเมื่อได้ยินคำว่า คนพิการ คนตาบอด และไม่ยอมแม้แต่จะใช้ไม้เท้าขาว เพราะความอับอาย แต่เมื่อฉันยอมรับความเป็นจริง และปล่อยวางความมีตัวตนของตัวเอง ฉันกลับรู้สึกว่าความทุกข์ในใจมันลดลงอย่างมากจริงๆ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ฉันรู้สึกว่าตัวเองเข้าใกล้คำว่าคนตาบอดมากขึ้น ทุกปี ทุกเดือน ทุกวัน ทุกชั่วโมง ทุกนาที ทุกวินาที คุณภาพการมองเห็นของฉันก็แย่ลง จนฉันเองก็ตกใจอย่างนึกไม่ถึง ภาพของดอกกุหลาบสีแดงสดในความทรงจำ พันธุ์เรดบาคาร่า ที่ฉันซื้อมาปลูกเมื่อ6 เดือนที่แล้ว ตอนนี้ฉันมองเห็นเป็นสีชมพูอ่อน จางๆ สีเขียวของใบไม้กลายเป็นสีเทา ทุกสีที่ฉันเคยเห็นกลายเป็นสีเทาและสีขาว เหมือนมองผ่านม่านหมอกอันหนาทึบในยามเช้าของฤดูหนาวที่หนาวเย็นจับขั้วหัวใจ ถ้าเป็นเมื่อก่อน ฉันคงร้องไห้ฟูมฟาย กล่าวโทษโชคชะตา กล่าวโทษทุกสิ่งทุกอย่าง ซึมเศร้า และหดหู่เป็นเดือนๆ แต่คราวนี้ ฉันกลับมองการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนี้ อย่างมีสติมากขึ้น สงบมากขึ้น ยอมรับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นมากขึ้น เป็นทุกข์น้อยลง เป็นโลกฝันในม่านหมอกจริงๆ ฉันขอบคุณความทุกข์ที่หล่อหลอมให้ฉันมีมุมมองในการดำเนินชีวิตมุมใหม่ ตอนนี้ถ้ามีใครสักคนถามฉันว่าชีวิตคืออะไร ฉันจะตอบว่าสำหรับฉัน ชีวิต คือการเรียนรู้ที่จะเป็น อยู่ คือ อย่างไร ให้มีคุณค่า และมีความสุขกับความจริงในปัจจุบัน และถึงแม้ว่าในวันหนึ่ง ภาพที่ฉันเห็นจะจางหายไปจากโลกในม่านหมอก กลายเป็นโลกที่มืดสนิท แต่ฉันก็เชื่อมั่นว่า ฉันจะเรียนรู้กับโลกอันมืดมิดนั้น และสามารถก้าวผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปได้อย่างแน่นอน